สวัสดีครับ พบกับเซลเจนจัดให้นะครับ วันนี้มาปล่อยรถให้กับลูกค้าที่น่ารักอีกแล้วนะครับ เห็นรถหยุดตรงหน้าไหมฮะ สวยๆ งามๆ กับเจ้า TOYOTA ALTIS เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับ ว่ารู้จักรถบ้านชาวลิตได้ไงนะครับ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ สวัสดีครับพี่บุญเลิศครับ
สวัสดีครับ
ครับ พี่บุญเลิศวันนี้มาเอารถอะไรกลับบ้านครับ
เอ่อ TOYOTA ALTIS ครับ
TOYOTA ALTIS นะครับ พี่บุญเลิศรู้จักรถบ้านคุณชวลิตได้ไงครับ
จากโซเชียลเนี่ยฮะ
โซเชียลนะครับ แล้วก็ติดตามมานานยังครับ
นานครับติดตามตั้งแต่ที่ที่สาขา
ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์เลยครับ
โอ้ยก็ถือว่านานมากนะครับนะฮะรถที่นี่เป็นไงบ้างฮะ
ครับ ไม่ต้องตรวจเลยผมเชื่อใจตอนรีวิวเลยฮะ
ไม่ต้องตรวจ เชื่อใจนะฮะที่นี่ก็รถสวยทุกคันอยู่แล้วนะครับ
ครับ แถมคุณชวลิตได้รับประกันอีกต่างหาก
รับประกันด้วยนะครับ เพราะว่าเข้ามาปุ๊บก็ดูรถก็จองมาเรียบร้อย ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ครับ
ซื้อสดครับ
ซื้อสดชำระครบเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้า TOYOTA ALTIS คันนามคันนี้นะครับ เนื้อหอมมากๆนะครับ ลูกค้าถามมาเป็นร้อยนะครับ ก็เสร็จพี่บุญเลิศเรียบร้อยนะฮะวันนี้มารับรถนะครับนะฮะก็อยากให้พี่บุญเลิศให้ลูกค้าท่านต่อไปมาซื้อรถที่นี่ทีครับ
ลูกค้าแนะนำ Chawalit รถบ้านได้เลยครับ
ครับผม
คือไม่ต้องตรวจอะไรมากมายแต่ก่อนเคยซื้อรถเนี่ยตามเต็นท์ตามอะไรบางทีลักไก่
ครับผม อืม
แต่สำหรับคุณชวลิตนี่เชื่อมั่นเชื่อใจ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ครับผม ก็ซื้อสดวันนี้จะชำระครบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณพี่บุญเลิศมากนะครับ กับทางภรรยาที่บุญเลิศนะครับ ที่ให้ทางรถบ้านคุณชลิตได้ดูแลนะครับ ส่งมอบสิ่งดีๆ ส่งมอบความสุข ส่งมอบความสวยงามกับรถคันนี้ให้กับพี่บุญเลิศ แล้วก็เอาไปใช้งานให้มีแต่ความสุขความจำเริญนะครับ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยแคล้วคลาดทุกประการด้วยเถิด
ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผม ท่านใดนะครับที่สนใจรถบ้านคุณชวลิตนะครับ ติดต่อกับเซลเจนจัดให้ได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า ห้า เก้า สี่ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด นะครับ จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์นะครับ รถสเปคไหนแนวไหน โทรมาปรึกษากันได้ครับ เจนจัดให้คนนี้จะดูแลให้เป็นพิเศษครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ